ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทย จะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับจากวันนี้ ซึ่งเราจะเริ่มนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตที่เตรียมผ่อนคลายบางมาตรการ และเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบแซนด์บ็อกซ์
คือถ้าถามส่วนตัวผมอะผมคิดว่ามันเร็วไป ผมย้ำนะ วัคซีนไม่ได้ครอบคลุมทุกสายพันธุ์ทั้งหมดโอเค ถึงแม้ตอนนี้ส่วนใหญ่ยังได้ แต่ถ้าเกิดสายพันธุ์แปลกบางอย่างที่เข้ามาแล้วคุมไม่ได้ ทุกคนมองแค่ว่าฉีดวัคซีนครบฉันก็ปล่อยได้ผมแค่อันนี้น่ากลัว
ผมรู้ดีนะครับ ว่าการตัดสินใจของผมในวันนี้มาพร้อมกับความเสี่ยง อาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นบ้างผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงร่วมกันบ้าง
จับตา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนำร่องที่ภูเก็ต ร่วมพูดคุยกับคุณธเนศ ตันติพิริยกิจ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ต ช่วงหน้าครับ